สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮาก็สิมานึ่งปลากันนะครับทุกคน ก่อนอื่นเฮาก็จัดปลาลงไปในซึ้งเลยนะครับผม นี่หัวปลานะครับ โอ้โห น่ากินมาก ขนาดทันได้สุกก็น่ากินปานนี้ ซั่วสิสุกสิน่ากินปานใดครับทุกคน แล้วก็ใส่แมงเลิบลงไปเลยนะครับผม แมงเลิบนะครับ รู้จักบ่ครับแมงเลิบ ผักอีตู่บ้านเฮานี่ครับ แมงรัก แมงรักเนาะครับเนาะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม นะครับ เป็นได้กินบ่ครับ แมงลักหรือผักอีตู่โรยหน่อย ปิดเลยนะครับ แล้วก็เป็นไดครับขั้นตอนนี้ โอ้โห เป็นได้กินมากเลยครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะครับผม เป็นไดครับ เป็นได้กินบ่ทุกคน เป็นได ก็เป็นได้กินเลย ขั้นตอนนี้ แต่ขนาดพากย์อยู่จั่งซี้ก็ยังคิดยากเลยเนาะครับผม นี่ครับ นึ่งเสร็จแล้วเนาะครับผม แล้วก็เฮาก็สิมาเอาใส่จานเลยนะครับ อีกจักหน่อยนี่ ก็พร้อมกินแล้วครับ เป็นไดครับ อันนี้ก็สิพร้อมกินแล้วเนาะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะครับผม ก็ส่ำนี้ล่ะครับ บ๊ายบาย ไปหากินข้าวก่อนเด้อ จวดๆ